สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่าในการจัดตั้งอาชีวศึกษาจังหวัดจะต้องมีสถานศึกษาในสังกัดจำนวนกี่แห่ง จึงจะสามารถจัดตั้งได้ กอไก่หนึ่งแห่งก็ได้ ขอไข่สองแห่งรวมกันขึ้นไปก็ได้ คอควายต้องมีมากกว่าสิบแห่งขึ้นไปเท่านั้น งองูถูกเฉพาะกอไก่และขอไข่ คำถามข้อนี้นะครับเขาต้องการที่จะถามถึง นะครับการจัดตั้ง ขึ้นมาเป็นอาชีวศึกษาจังหวัดนั้นเนี่ยจะต้องมีสถานศึกษาหรือมีวิทยาลัยรวมกันกี่แห่ง จึงจะสามารถจัดตั้งได้ ในตัวเลือกตอบนี้นะครับกอไก่ขอไข่คอควายงองูก็ จะมีคำตอบ ที่ท่านจะต้องเลือกเพียงตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งเท่านั้น อยากรู้คำตอบให้ไปอ่านในระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารอาชีวศึกษาจังหวัดและอาชีวศึกษาภาคพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านก็จะได้ทราบคำตอบทันทีว่า ถ้าจะจัดตั้งเป็นอาชีวศึกษาจังหวัดในแต่ละจังหวัดนั้น จะต้องมีสถานศึกษากี่แห่งขึ้นไป มีกฎเกณฑ์ยังไงไปอ่านตรงนั้นครับ ดังนั้น คำถามข้อนี้จึงต้องเฉลยโดยการตอบเป็น งองูครับถูกเฉพาะกอไก่และขอไข่ครับซึ่ง เป็นคำตอบที่ถูกต้อง สำหรับ ท่านที่ตอบกอไก่เนี่ยมันก็ถูกนะครับแต่ว่ามันมีขอไข่ที่มันถูกด้วยนั้นมันถูกสองข้อนะครับก็เลยต้องมาตอบข้ององูเพราะว่ามันถูก กอไก่และขอไข่ด้วยนะครับส่วนคอควายเนี่ย ไม่ไม่ถูกนะครับเขาไม่ได้ล็อกสเปคว่าจะต้องมีสิบแห่ง สิบวิไลขึ้นไป นะครับจึงจะสามารถก่อตั้งเป็นอาชีวศึกษาจังหวัดได้นะครับ จะหนึ่งแห่งก็ได้สองแห่งสามแห่งสี่แห่งก็ได้แล้วแต่ จังหวัดนั้นเลยนะครับที่จะจัดตั้งขึ้นมา ดังนั้นคำถามข้อนี้นะครับก็ตอบข้ององูนะครับเฉพาะกอไก่และขอไข่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดตามที่ทีมงานได้ ตั้งข้อสอบข้อนี้ขึ้นมาเพื่อลองความรู้ ลองความแม่นยำของท่านนะครับ เรามาดูในส่วนของ เฉลยนะครับเนื้อหาที่เอามาเฉลยก็จะอยู่ในระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารอาชีวศึกษาจังหวัดและอาชีวศึกษาภาคพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้นะครับ เลื่อนมาดูในหมวดที่หนึ่งครับ อาชีวศึกษาจังหวัด ข้อหกครับ ให้วิทยาลัยแห่งเดียวหรือหลายแห่งในแต่ละจังหวัดรวมกันเป็นอาชีวศึกษาจังหวัดเรียกชื่อโดยย่อว่าอสจ นะครับต่อท้ายด้วยชื่อจังหวัดนั้นๆฉะนั้น เป้าหมายหลักของเราก็คือ จะเป็นวิทยาลัยแห่งเดียวหรือหลายแห่งก็ได้ นะครับ หลายแห่งก็ได้รวมกันเป็นอาชีวศึกษาจังหวัดได้นะครับก็คำตอบเนื้อหาจะอยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นท่านที่ตอบข้ององูเหมือนกันกับทีมงานก็จะเป็นคำตอบที่น่าจะถูกต้องที่สุดสำหรับคำถามข้อนี้นะครับ มีข้อมูลจะแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้คลิป ได้เลยนะครับก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลเรียนรู้กันเพื่อเติมเต็มให้กับทุกท่านได้ นำไปสู่สนามสอบจริงให้มากที่สุดคำถามข้อนี้ก็ไม่รู้เขาจะออกข้อสอบหรือเปล่านะครับแต่เรามีหน้าที่เตรียมตัวก็เตรียมไปนะครับ ระเบียบนี้มันเกี่ยวข้องกับคนที่จะมาทำงานอาชีวศึกษานะครับก็เรียนรู้ไป เจอกันที่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ